สวัสดีครับ วันนี้ช่างกุญแจไทยนะครับ มาทำกุญแจรถเบนซ์นะครับ E250 W212 นะครับ ของเดิมลูกค้าเป็นกุญแจน้ำเต้านะครับ เป็นกุญแจ Keyless Go กดปุ่มสตาร์ทนะครับ ทางร้านได้โปรแกรมกุญแจเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวทดสอบระบบรีโมทให้ลูกค้าดูนะครับ ล็อกครับ ปลดล็อกครับอันนี้ดอกแท้นะครับ ทดสอบดอกใหม่นะครับ ล็อกครับ ปลดล็อกนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ทางเราได้ใช้เครื่องมือทันสมัยนะครับ ไม่ต้องรื้อไม่ต้องถอดนะครับ โปรแกรมผ่านระบบ OBD นะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ รอรับได้เลย ทดสอบสตาร์ทนะครับเหยียบเบรกครับ กดปุ่มสตาร์ทนะครับ สตาร์ทติดใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ต้องการทำกุญแจเพิ่มนะครับ หรือกุญแจหายหมดนะครับ ติดต่อมาที่เบอร์ 082 นะครับ 616 6655 ช่างกุญแจไทยนะครับ รับทำกุญแจรถเบนซ์ทุกรุ่นเลยนะครับผม